ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาทำความรู้จักกับคำว่าห่วงทางสะดวกและตราทางสะดวกที่ใช้ในกิจการรถไฟนะครับ สำหรับห่วงทางสะดวกหรือว่าตราทางสะดวกนะครับถูกออกแบบคิดค้นขึ้นมาใช้ในกิจการรถไฟในหลายๆประเทศด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยและป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดจากมนุษย์นะครับ โดยห่วงทางสะดวกนั้นทำหน้าที่เป็นเสมือนพยานปากเอกเพื่อยืนยันว่าขบวนรถไฟที่ถือตราทางสะดวกไว้เป็นหลักฐานนั้น ได้รับอนุญาตโดยถูกต้องในการนำขบวนรถออกเดินจากสถานีกไปยังสถานีข โดยที่สถานีก จะต้องส่งมอบหลักฐานนี้ให้กับพนักงานขับรถไฟ ซึ่งแผ่นตราทางสะดวกนั้นบนแผ่นตราจะสลักอักษรย่อของสถานีรถไฟข้างเคียง2แห่งพร้อมทั้งหมายเลขประจำแผ่นตรา วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมารู้จักกับเครื่องตราทางสะดวกและขั้นตอนของการขอทางสะดวกกันครับ และนี่ก็คือเครื่องตราทางสะดวกซึ่งด้านในจะมีการบรรจุลูกตาหรือแผ่นตราทางสะดวก โดยปกติเครื่องตราทางสะดวกจะถูกติดตั้งไว้2เครื่องด้วยกันสำหรับการขอทางและให้ทางจากสถานีข้างเคียงทั้งสองด้าน ยกตัวอย่างสถานีก ขอทางสะดวกไปยังสถานีขอสำหรับขบวนรถที่1สถานีขอ ให้ทางสะดวกแก่สถานีก ผ่านเครื่องตราทางสะดวก สถานีก ได้รับหลักฐานเป็นแผ่นตราทางสะดวกจากเครื่องตราทางสะดวก1อัน จากนั้นสถานีกจะต้องจดเลขที่สลักอยู่บนแผ่นตราทางสะดวกหรือลูกตาทางสะดวกไว้ในสมุดจดทางสะดวกพร้อมบันทึกเวลาและหมายเลขขบวนรถทั้งเซ็นชื่อกำกับ จากนั้นสถานีกจะนำตราทางสะดวกบรรจุไว้ในภาชนะที่เรียกว่าห่วง ห่วงทางสะดวกก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองนะครับ ห่วงนี้ทำจากสลิงหุ้มด้วยหนังสัตว์สีขาว เย็บด้วยเส้นเอ็นสีใส มีน้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่นสูง ด้านล่างมีช่องบรรจุตราทางสะดวกพร้อมเข็มขัดโลหะ เมื่อสถานีกทำการบรรจุตราทางสะดวกไว้ในห่วง เจ้าหน้าที่จะนำห่วงทางสะดวกที่บรรจุตราทางสะดวกไว้เรียบร้อยแล้ว ไปไว้ที่เสาแขวนห่วงเพื่อเตรียมส่งมอบให้พนักงานขับรถ เมื่อขบวนรถออกจากสถานีหรือวิ่งผ่านสถานีกไปยังสถานีขปครจะรับเอาห่วงทางสะดวกที่บรรจุตราทางสะดวกไปด้วย เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการนำขบวนรถออกจากสถานีกวิ่งไปยังสถานีข โดยที่พนักงานขับรถหรือช่างเครื่องจะต้องทำการตรวจสอบตราทางสะดวกที่ได้รับมาว่าถูกต้องหรือไม่ และส่งคืนห่วงที่บรรจุตราทางสะดวกเมื่อขบวนรถถึงสถานีข จากนั้นจะต้องรับห่วงทางสะดวกอันใหม่จากสถานีขไปยังสถานีค เมื่อภคร.ทำการส่งคืนตราทางสะดวกให้กับสถานีข ผู้เกี่ยวข้องจะต้องรีบนำตราทางสะดวกกลับเข้าเครื่องทางสะดวกโดยทันที เพื่อคืนทางหรือให้ทางสะดวกกับขบวนรถอื่น หรือเพื่อคืนสถานะของทางให้เป็นทางปิด เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนของการขอและให้ทางสะดวกกับขบวนรถไฟ ซึ่งเมื่อไม่มีการขอหรือให้ทางสะดวก สถานะของทางรถไฟจะเป็นทางปิด ในทางปฏิบัติห้ามมิให้มีการเดินขบวนรถใดๆเข้าไปสู่ทางตอนนั้นเป็นอันขาด สำหรับการขอทางด้วยเครื่องตราทางสะดวกนี้ในการเดินรถไฟถือว่ามีความปลอดภัยสูงมาก เพราะในระหว่างสถานีจะอนุญาตให้ขบวนรถเข้าไปสู่ตอนได้เพียงหนึ่งขบวนเท่านั้น ปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยกำลังดำเนินการเปลี่ยนระบบการขอทางและให้ทางสะดวก มาใช้เครื่องทางสะดวกสัมพันธ์สัญญาณประจำที่และระบบ CTC เพื่อความปลอดภัยและความคล่องตัวในการเดินรถ ซึ่งอีกไม่นานภาพการรับส่งห่วงทางสะดวกระหว่างพนักงานขับรถกับเจ้าหน้าที่สถานีกำลังจะเลือนหายไป เหลือไว้เพียงภาพแห่งความทรงจำที่ถูกบันทึกไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ